วัคซีนไม่ใช่ปัญหาเดียวของไทยในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพประชาชนจำนวนมากไปนอนรอคิวตรวจโควิดตั้งแต่กลางคืน เพื่อให้ทันการแจกบัตรคิวในตอนเช้า ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบกับแนวทางในการใช้ชุดตรวจและ Rapid Antigen Test ในสถานพยาบาล ลดการไปรอคิวนานจากการรอตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ใช้เวลานาน โดยชุดตรวจและ Rapid Antigen Test ที่นำมาใช้นั้นต้องผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนกับอย.ซึ่งปัจจุบันมีผู้มาขึ้นทะเบียน ยี่สิบสี่ ราย จะอนุญาตให้ตรวจมาตรฐานในสถานพยาบาลกว่า สามร้อย แห่ง และในเร็วๆนี้ก็จะอนุญาตให้ประชาชนตรวจได้เองที่บ้านค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ